วาฬไม่อยู่ในแก้ว เพราะทัศนคติของเรากำหนดตอนจบของชีวิตเราได้ ปรัชญาทัศนคติขายดีที่สุดจากไต้หวัน ฉบับสมบูรณ์ครบรอบ สิบ ปี ถ้าคุณมองตัวเองเป็นแก้ว คุณจะตักน้ำได้แค่เต็มแก้วจงเปิดทัศนคติให้กว้างมหาสมุทรมีสิ่งล้ำค่าให้ตักตวงมากกว่านั้น ปรับเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้ คุณก็จะได้รับพลังแห่งการพัฒนาเชิงบวก รูปแบบของชีวิตขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณเห็นตัวเองกับคนที่คุณรู้จัก ผ่านประสบการณ์ทุกคำพูด ความรู้สึก และในทัศนคติของคุณ หยุดเผชิญมุมมองชีวิตในทางลบ และค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด มีสมบัติมากมายในมหาสมุทร อย่าขังจิตใจไว้เพียงในแก้ว คุณจะไม่มีทางตักวาฬได้ ถึงเวลาปลดขีดจำกัดความคิดของคุณแล้ว สี่สิบแปด บทความเข้าใจง่าย และลึกซึ้ง แนะนำตรงสู่จิตใจ พัฒนาวิสัยทัศน์การใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ผลงานคลาสสิกชิ้นเอกของนายแพทย์นักเขียน ที่มีจิตวิญญาณใกล้ชิดกับธรรมชาติของมนุษย์มากที่สุด ประทับใจผู้อ่านชาวไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊า สิงคโปร์ มาเลเซีย และจีน หากมองในมุมจิตวิทยา เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาความสามารถได้ด้วยความมุ่งมั่น และความพยายาม แทนที่จะยึดติดกับความเชื่อที่ว่าเราเกิดมาฉลาด หรือไม่ฉลาด บทเรียนเหล่านี้จึงช่วยปลูกฝังกรอบความคิดเชิงบวก และกระตุ้นให้เรากล้าลองผิดลองถูก เพื่อค้นพบศักยภาพที่แท้จริง นอกจากนี้ หลักการต่างๆ เช่น การให้อภัย การเข้าใจตนเอง และการปล่อยวาง ก็สะท้อนถึงแนวคิดทางจิตวิทยาเชิงบวก ที่มุ่งเน้นการพัฒนาจุดแข็ง และคุณลักษณะเชิงบวกในตัวมนุษย์ เพื่อส่งเสริมความผาสุก และความรู้สึกมีคุณค่าในชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจำไว้ว่า วาฬที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจถูกขังอยู่ในโหลแก้วเล็กๆ ได้ฉันใด ศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวเราก็ไม่ควรถูกจำกัดด้วยความกลัว หรือความไม่เชื่อมั่น จงกล้าที่จะฝันใหญ่ ลองสิ่งใหม่ เผชิญความท้าทาย และยอมรับในตัวเองอย่างที่เป็น แล้วสักวันคุณจะพบว่าทะเลกว้างใหญ่แค่ไหน ที่รอให้วาฬอย่างคุณได้ว่ายไปสู่ฝั่งฝันอย่างอิสระ และเต็มภาคภูมิ ข้อคิดดีๆที่ได้จากหนังสือ วาฬไม่อยู่ในแก้ว หนึ่ง คุณค่าคือสิ่งที่มนุษย์กำหนดเอง ตัวเราเป็นคนกำหนดคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่การประเมินค่าจากผู้อื่น หรือเอาคุณค่าของคนอื่นมากำหนดเป็นของตัวเอง บางครั้งแทนที่ความคิดที่เรามีต่อตัวเองนั้นจะเป็นความรู้สึกของเรา แต่มันดันเป็นความรู้สึกที่คนอื่นมีต่อเรา ที่จริงคุณกำหนดภาพลักษณ์ของตัวเองได้ กำหนดว่าตัวเองคือใคร จะทำอะไร รวมถึงคุณจะกลายเป็นอะไร คุณค่าของคน สัตว์ สิ่งของ เกิดจากการเลือกของคุณ คุณให้ความสำคัญกับอะไรสิ่งนั้นก็จะมีคุณค่า นี่แหละคือคุณค่าของตัวเอง สอง ยอมรับตัวตนของตัวเองให้ได้อย่างแท้จริง สิ่งที่จะทำให้มีความสุขคือยอมรับ และเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าคุณก็คือคุณการพยายามทำให้ตัวเองสวยไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งที่แย่คือบางคนใช้รูปร่าง และการแต่งตัวเป็นบรรทัดฐานในการประเมินค่าตนเอง ร่างกายนี่แหละเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเรา ไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องมากเท่าไหร่ ฉันก็คือฉัน ฉันกลายเป็นคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้คือเปลี่ยนข้อบกพร่องให้เป็นเอกลักษณ์ โชว์สไตล์ของตัวเอง ไม่ใช่เอากาย และใจไปจดจ่อกับจุดด่างพร้อยเล็กๆบนร่างกาย สาม คนไม่ใช่สิ่งที่จะหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบกันได้ ถ้าคุณชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันยากมากที่คุณจะมีความสุข ไม่แน่ว่าตอนที่คุณกำลังอิจฉาคนอื่น บางทีคนอื่นอาจกำลังอิจฉาคุณอยู่ก็ได้ การเปรียบเทียบกับคนอื่นนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย คุณควรจะเปรียบเทียบกับตัวเอง ดูว่าตัวเองพยายามเต็มที่แล้ว หรือยัง เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดแล้ว หรือยัง สี่ ควรวางตัวเองไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คนที่โดดเด่น และประสบความสำเร็จเพราะพวกเขารู้ว่าต้องใช้แรง และความพยายามไปกับสิ่งที่ตัวเองถนัด หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ หรือพยายามไม่พอ แต่เพราะถูกวางไว้ผิดที่ผิดเวลาจึงหมดหนทางที่จะแสดงสิ่งที่ถนัด บนโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่มีประโยชน์ ขอแค่คุณค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองเจอ และเลือกเวทีที่ถูกต้อง คุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถ และอนาคตที่ดีได้ ห้า สิ่งที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกคือหัวใจของเรา ขอเพียงแค่มีใจก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าชีวิตคนเราไม่ตั้งขอบเขต ความสำเร็จก็จะไม่มีขีดจำกัด เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเป็นไปไม่ได้ในใจเรา ถึงจะปลดปล่อยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของชีวิตได้ ขีดจำกัดเดียวในชีวิตคือขีดจำกัดที่เราตั้งไว้ให้ตัวเองในใจ หก บางทีสิ่งที่ควรเปลี่ยนก็คือเพื่อนของคุณ เพราะคนเราได้รับผลกระทบจากคนรอบข้างอย่างต่อเนื่อง และตลอดเวลา อยู่กับคนขยันคุณจะไม่ขี้เกียจ ถ้าเดินกับคนกระตือรือร้นคุณก็จะไม่จิตตก โชคชะตาของคุณอยู่กับคนที่คุณคบหาด้วย ขึ้นอยู่กับเพื่อนที่คุณเลือก ถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อนของคุณจะต้องเก่งกว่าคุณ เพราะมีแต่พวกเขาเท่านั้นที่แชร์เคล็ดลับความสำเร็จให้คุณฟัง ถ้าเอาแต่ทำเรื่องเดิมๆกับคนกลุ่มเดิมๆคุณจะหยุดพัฒนา เจ็ด เขามีสิทธิที่จะโกรธ คุณมีสิทธิที่จะไม่รับความโกรธ เมื่อมีคนทำร้ายคุณแล้วคุณตอบโต้กลับไปทันที เท่ากับคุณกินขยะอารมณ์ของคนนั้นแล้วเปลี่ยนให้มันมาเป็นขยะของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นฟองน้ำอารมณ์ดูดซับทุกอย่างรอบตัว เรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าอารมณ์ที่แระศพนั้นเป็นของตัวเอง หรือเป็นของคนอื่น ถ้าหากเป็นของคนอื่นก็ส่งมันกลับคืนเจ้าของไป แปด การคุยเรื่องจิปาถะเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่การคุยจิปาถะที่นินทาคนอื่นคือเรื่องที่ทำร้ายจิตใจมากที่สุด การที่คุณว่าคนอื่นแท้จริงแล้วคุณกำลังว่าตัวเอง คำพูดคือคลื่นความคิดอย่างหนึ่งที่มีพลังร้ายแรงมากเหมือนกับบูมเมอแรงที่สุดท้ายแล้วจะพุ่งกลับมาที่ตัวคุณเอง ดังนั้น ก่อนจะเปิดปากพูดต้องถามตัวเองก่อนว่า คำพูดเหล่านี้เป็นเรื่องจริงไหม คำพูดเหล่านี้จำเป็นไหม คำพูดเหล่านี้พูดด้วยความหวังดีไหม ถ้าครบสามอย่างนี้ถึงจะผ่านออกจากปากได้ เก้า ถ้าพูดเรื่องหนึ่งซ้ำๆมากพอมันจะกลายเป็นเรื่องจริง เมื่อคุณพูดเรื่องหนึ่งซ้ำๆเพียงไม่นานจิตใต้สำนึกของคุณก็จะเริ่มทำตามสิ่งที่คุณพูด เปลี่ยนให้สิ่งเหล่านั้นที่คุณเคยคิด และพูดเป็นเรื่องจริง แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่พูดซ้ำไปซ้ำมาในด้านลบ การพูดถึงความล้มเหลวก็คือการที่เรากำลังสาปแช่งตัวเองอยู่ ดังนั้นจึงต้องเรียนรู้ที่จะคิด และพูดโดยใช้คำที่ชัดเจน และคำในแง่บวกฉันมั่นใจเต็มร้อยฉันมีความสามารถที่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ สิบ เปลี่ยนวิธีเลือกใช้คำ ไม่เพียงแต่จะทำให้จิตใจสงบ และสร้างความปรองดอง แต่ยังนำพาความสุขมาให้ด้วย เช่น ทุกครั้งที่คุณอยากพูดว่าคุณควรให้พูดว่าบางทีคุณอาจจะแทน เพื่อให้คนอื่นรู้สึกมีทางเลือก อย่าพูดว่าฉันไม่มีทางทนยอมรับสิ่งที่คุณทำแบบนี้ได้ให้แก้เป็นถ้าคุณทำแบบนี้ ฉันน่าจะดีใจมากกว่าเมื่อเราเลือกใช้คำพูด คุณก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงมหาศาลทันที สิบเอ็ด คนที่พูดเป็นมักเป็นผู้รับฟังที่ดี การพูดไม่หยุดทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจ คนฉลาดจะพูดเพราะมีสิ่งที่ต้องพูด ส่วนคนโง่พูดเพราะอยากพูด ดังนั้น ก่อนที่จะพูดให้จำหลักไว้ว่าไม่ต้องรีบพูด เพื่อที่จะไม่พูดอะไรโง่ๆอย่าชมตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นอิจฉา อย่าสัญญาไปทั่วเพื่อไม่ให้ตัวเองผิดสัญญากับคนอื่น อย่าคุยโวโอ้อวดเพื่อที่จะไม่กลายเป็นคนน่ารำคาญ และอย่าคิดว่าเรารู้ไปซะทุกเรื่องเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องที่เราไม่รู้ สิบสอง ถ้าคุณอยากก้าวไปถึงสิ่งที่คุณหวังไว้ ก็ต้องทำให้ความหวังของคุณ มีอิทธิพลมากกว่าความปรารถนาถึงจะทำสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ที่จะมีวินัยในตัวเอง ความสำเร็จคือผลจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความขยัน และยังต้องทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอไม่หยุดพัก ในชีวิตไม่มีอะไรที่ดี และสวยงามที่ได้มาง่ายๆไม่ว่าคุณจะชอบ หรือไม่ชอบ บางครั้งคุณก็ต้องบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ จำไว้ว่าต้องทำในสิ่งที่คุณควรทำก่อนเท่านั้น อนาคตถึงจะมีโอกาสทำในสิ่งที่อยากทำ สิบสาม จงเห็นว่าเวลาของคุณนั้นสำคัญเพราะเวลาก็คือชีวิต หากเราใช้เวลาทุกๆชั่วโมงไปกับเรื่องที่มีความหมายมากกว่าคนอื่น ชีวิตก็จะมีสีสัน และหลากหลายกว่าคนอื่น ทุกวันเราล้วนมีเรื่องที่จำเป็นต้องทำ บางเรื่องเร่งด่วน บางเรื่องสำคัญ ก่อนอื่นต้องแยกเรื่องเร่งด่วนกับเรื่องที่สำคัญออกจากกัน จากนั้นจึงกำหนดเป้าหมาย และจัดเรียงความสำคัญก่อนหลัง อย่าให้เรื่องเร่งด่วนมากระทบเรื่องสำคัญ สิบสี่ ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตคือการมัวแต่กลัวว่าตัวเองจะต้องทำผิด เพราะว่าไม่ออกไปลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร อย่ากลัวความล้มเหลว บางครั้งคุณอาจทำผิดแต่ประสบการณ์ที่คุณได้ก็มาจากสิ่งนี้แหละ ถ้าคุณแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ผิด คุณก็จะเริ่มเข้าใกล้สิ่งที่ถูกต้อง ขอแค่จำไว้ว่าต้องลุกขึ้นหลังจากที่ล้มลง แล้วการทำผิดก็จะไม่ใช่เรื่องผิด ยอมรับว่าการเริ่มต้นมันไม่ง่ายเลย แม้ว่าคุณกลัวแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเพื่อก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองสิ่งนี้แหละที่เรียกว่าความกล้า สิบห้า ชีวิตคือการเดินไปข้างหน้า คนเรามักคิดถึงเรื่องราวในอดีต จึงรู้สึกเสียดายในสิ่งที่ตัวเองเลือกบางอย่างถ้าตอนแรกถ้า ฉัน หรือไม่ก็อยากย้อนเวลากลับไป เราต้องเปลี่ยนความคิดอย่าหันหลังกลับ ถ้าคุณไม่พอใจสถานการณ์ปัจจุบันก็เปลี่ยนหลักคิดจาก Why me ทำไมถึงต้องเป็นฉันเป็น How better จะทำอย่างไรให้ดีขึ้นไม่นานคุณก็จะหาทางออกเจอ สิ่งสำคัญคือเราจัดการมันอย่างไร และสุดท้ายเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน สิบหก ในโลกไม่มีความยากลำบากอะไรที่สูญเปล่า ถ้าโชคชะตากำหนดให้คุณต้องเจ็บปวดก็เพื่อให้คุณแข็งแกร่ง ถ้าโชคชะตากำหนดให้คุณถูกหลอกนั่นก็เพื่อให้คุณกลายเป็นคนฉลาด ถ้าโชคชะตาให้คุณต้องหลงทางก็เพื่อให้คนหาทางใหม่เจอ ถ้าคุณมองจากมุมที่กว้างกว่าเดิมคุณจะเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ช่วยพัฒนาความสามารถของคุณ เพื่อเตรียมตัวกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยเกิดขึ้นกับคุณในอดีต คุณคงไม่เป็นตัวคุณเองในวันนี้ สิบเจ็ด ชีวิตคือเรื่องทุกเรื่องที่เรากำลังคิดในหนึ่งวัน ถ้าคุณคิดในด้านบวกอยู่ตลอด ชีวิตของคุณก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ดี ถ้าความคิดของคุณเอ็นเอียงไปในด้านลบอยู่เสมอ คุณก็จะใช้ชีวิตไปในทางที่ไม่ดี คนมีความคิดอย่างไรก็จะมีการกระทำอย่างนั้น คนที่การกระทำอย่างไรก็จะมีความเคยชินอย่างนั้น คนที่มีความเคยชินอย่างไรก็จะมีนิสัยอย่างนั้น เมื่อชีวิตของคุณไม่ราบรื่น คุณลองถามตัวเองว่าฉันมีชีวิตที่น่าเศร้าเพราะมุมมองชีวิตในด้านลบหรือเปล่า สิบแปด เมื่อคุณกำลังมองไปทางไหนก็ต้องเดินไปทางนั้น เราควรรวบรวมสมาธิ จดจ่อไปยังสิ่งที่ตัวเองอยากได้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่อยากได้ตลอดชีวิตนี้อย่าเพ่งความสนใจกับเรื่องที่คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณกลัวความล้มเหลวก็ต้องเพ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จ ถ้าคุณรำคาญใครบางคนก็ไปคิดถึงพวกคนที่คุณชอบแทน สิบเก้า ทุกการกระทำจะต้องมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างตามมา มันถูกตัดสินตั้งแต่ตอนที่คุณลงมือทำแล้ว ดังนั้น ก่อนที่เราจะทำเรื่องอะไรสักอย่าง โปรดคิดให้มากอีกสักนิดสมมุติถ้าวันนี้คุณสูบบุหรี่หนึ่งมวนลงคิดว่าถ้าสูบบุหรี่ทุกวันหลายสิบปีผลที่ตามมาคืออะไร สมมุติคุณอยากทิ้งเป้าหมายที่วาดฝันไว้ คิดดูว่าถ้าคุณไม่ยืนหยัดในทุกๆครั้ง ชีวิตคุณจะมีบทสรุปอย่างไร เมื่อคิดพอแล้วก็ลองดูว่าตัวเองอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้จริง หรือเปล่า ถ้าไม่อยากก็ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดู ยี่สิบ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้าง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราทำเรื่องดีๆอะไรไปบ้าง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับอะไรจากชีวิต แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณนำอะไรมาให้กับชีวิตได้ เปลี่ยนจากการสนใจว่าจะได้อะไรจากคนอื่น เป็นฉันจะทำอะไรให้คนอื่นได้บ้าง หรือตัวฉันจะทำประโยชน์ให้กับเรื่องใดได้บ้าง แล้วคุณจะค้นพบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นดีขึ้น ชีวิตมีความสุขขึ้น วิสัยทัศน์แห่งชีวิตก็กว้างขึ้น ยี่สิบเอ็ด การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เราไม่ควรตัดสินคุณค่า หรือความสำเร็จของตัวเองโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีเส้นทางชีวิต และเงื่อนไขที่ต่างกัน สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญคือการเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเราในอดีต ว่าเราพยายาม และทำเต็มที่แล้ว หรือยัง หากเรายังไม่ได้ทำดีที่สุด อย่าเพิ่งท้อถอย แต่ให้มองเห็นความพยายามที่เราลงมือทำ และปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่าที่เคยเป็นมา ความคิดเช่นนี้ช่วยให้เราโฟกัสกับการพัฒนาตนเองมากกว่าการคาดหวังที่จะได้รับการยอมรับ หรือการชื่นชมจากคนรอบข้าง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้นำพาความสุขมาให้ เพราะไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็ยังมีคนที่เก่งกว่าเสมอ การเปรียบเทียบเพียงเพื่อให้รู้สึกเหนือกว่า หรือด้อยกว่าอาจทำให้เกิดความกดดัน และทำให้เราลืมที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำอยู่ ดังนั้น การหันมาพิจารณาตัวเอง และถามตัวเองว่าตอนนี้เราได้ทำเต็มที่กับสิ่งที่ทำแล้ว หรือยัง เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในความพยายามของตนเองมากขึ้น และทำให้สามารถพัฒนาตนเองไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขในแบบที่เราเป็น ยี่สิบสอง การที่เราต่อว่าผู้อื่น จริงๆแล้วเป็นการทำร้ายตนเองด้วยเช่นกัน เพราะคำพูดเหล่านั้นไม่ได้เพียงแค่ออกไปกระทบกับคนอื่น แต่ยังสะท้อนกลับมาสู่จิตใจของเราด้วย เสียงที่เราเปล่งออกไปนั้นไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่มาจากตัวเราเอง ดังนั้นเมื่อเราใช้คำพูด รุนแรง หรือพูดในแง่ลบ มันย่อมสร้างบรรยากาศที่แย่ให้กับตัวเองด้วยเช่นกัน การพูดในแง่ลบกับคนอื่นยังส่งผลให้เรามีทัศนคติที่ไม่ดีต่อทางตัวเองและผู้อื่น ซึ่งสามารถกัดกร่อนความสุขและความสงบในจิตใจของเราได้ การพูดตำหนิหรือต่อว่าอาจทำให้เรารู้สึกเหนือกว่าในชั่วขณะหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันกลับทำลายความสัมพันธ์และบั่นทอนความสุขที่ควรเกิดขึ้นภายในใจของเราเอง ดังนั้น การใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง และการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรืออารมณ์ชั่ววูบทำให้เราพูดในสิ่งที่อาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ยี่สิบสาม การปล่อยวางความเป็นไปไม่ได้ โดยชี้ให้เห็นว่าเมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเป็นไปได้ เรากำลังปิดกั้นโอกาส และความเป็นไปได้อื่นๆของชีวิต การพยายามทำสิ่งที่ขัดกับความจริง หรือฝืนความเป็นไป ย่อมสร้างความเครียด และความผิดหวังให้กับตัวเอง แต่หากเรายอมรับ และปล่อยวางความคิดที่ว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้เราจะพบว่าเรากำลังปลดปล่อยพื้นที่ และศักยภาพใหม่ๆให้เกิดขึ้น การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเรียนรู้ที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้จริง และเปิดใจรับโอกาสอื่นๆที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งจะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น มีพลังใจที่จะเผชิญกับเส้นทางที่อาจจะยังไม่ชัดเจนในตอนนี้ การยึดติดกับความคิดเชิงลบ หรือความเชื่อที่คอยฉุดรั้งเราจะทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ แต่เมื่อเราปล่อยวางความเป็นไปไม่ได้ เราก็จะค้นพบความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของชีวิตในที่สุด ยี่สิบสี่ เรามักจะมองหาสิ่งที่ตัวเองขาดอยู่เสมอ ซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจ และความทุกข์ เพราะไม่ว่าเราจะมีอะไรมากมายแค่ไหน หากยังโฟกัสไปที่สิ่งที่ไม่มี เราจะมองไม่เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า การมองหาสิ่งที่ขาดทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราควรเปลี่ยนมุมมองมาสนใจสิ่งที่เรามีอยู่ การรู้จักมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมี จะทำให้เราเกิดความพอใจ และรู้สึกขอบคุณกับชีวิตมากขึ้น เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากการมีทุกอย่างที่ต้องการ แต่คือการมองเห็นคุณค่า และความหมายในสิ่งที่มีอยู่แล้ว การเปลี่ยนมุมมองนี้จะช่วยให้เราลดความรู้สึกอิจฉาริษยา และไม่ปล่อยให้ความอยากได้ หรือความไม่พอใจในสิ่งที่ขาดมาทำลายความสงบภายในใจ เมื่อเราโฟกัสกับสิ่งที่มี ความสุขจะเริ่มเกิดขึ้นจากภายใน เพราะเราได้เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของชีวิตจากมุมมองที่แตกต่างออกไป จนในที่สุดเราไม่เพียงแต่รู้สึกพอใจ แต่ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างแท้จริง ยี่สิบห้า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่เราควรกลัว หรือหลีกเลี่ยง เพราะชีวิตเปรียบเสมือนการทดลองที่เราต้องลงมือทำเพื่อค้นพบด้วยตนเอง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียน และโอกาสที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ให้เราเปิดใจรับความล้มเหลวในฐานะครูผู้สอนที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ การหลีกเลี่ยงความล้มเหลว หรือความผิดพลาดจะทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้ และเติบโตได้อย่างเต็มที่ การกล้าที่จะล้มเหลวจึงเป็นเสมือนการยอมรับความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน การล้มลงหลายครั้งอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่ทุกครั้งที่เราลุกขึ้นใหม่ เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าชีวิตเป็นเรื่องของการทดลองเพื่อค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่ามัวแต่กลัวที่จะพลาด หรือทำผิดพลาด เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนที่มีคุณค่ามากที่สุด และความกล้าที่จะล้มเหลวคือสิ่งที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ยี่สิบหก การอยู่ให้ถูกที่ วางตัวให้ถูกตำแหน่ง เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราค้นพบศักยภาพ และความสามารถของตัวเองอย่างแท้จริง ทุกคนมีความสามารถ และมีอนาคตที่ดีได้ หากรู้จักเลือกสถานที่ที่เหมาะสมกับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือการดำเนินชีวิต เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ความสามารถจะถูกดึงออกมาอย่างเต็มที่ และนำไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด การวางตัวให้ถูกตำแหน่งหมายถึงการทำความเข้าใจตัวเองว่าเราเหมาะสมกับงาน หรือบทบาทใดมากที่สุด การพยายามฝืนตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความถนัด หรือความสนใจ อาจทำให้เราไม่สามารถแสดงศักยภาพที่มีอยู่ได้เต็มที่ การตระหนักรู้ถึงจุดแข็ง และจุดอ่อนของตัวเอง และรู้จักเลือกอยู่ในสถานการณ์ หรือบทบาทที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เราเติบโตทั้งในแง่ของความสามารถ และจิตใจ ยี่สิบเจ็ด การเผชิญหน้ากับอุปสรรค และความท้าทายในชีวิต ในทุกครั้งที่เราเจอปัญหา หรืออุปสรรค สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การหลีกหนี หรือมองมันในแง่ลบ แต่ให้มองมันเป็นโอกาสที่จะได้ทดสอบความสามารถของตัวเอง และพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น การมองอุปสรรคเป็นความท้าทาย ไม่เพียงช่วยให้เรากล้าหาญมากขึ้น แต่ยังทำให้เรามองเห็นศักยภาพในตัวเองที่อาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากลำบากจะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง เมื่อสามารถผ่านพ้นมันไปได้ ซึ่งความกล้าหาญนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิด การแก้ปัญหา หรือการยืนหยัดอย่างเข้มแข็งในวันที่ยากลำบาก ดังนั้น แทนที่จะมองอุปสรรคเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตติดขัด เราควรเปลี่ยนมุมมอง และยอมรับมันในฐานะครูผู้สอนที่ทำให้เราได้เติบโต พัฒนา และแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างแท้จริง การเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างกล้าหาญจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตในมุมมองใหม่ และทำให้ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามอุปสรรคได้ จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้าน ยี่สิบแปด คำพูดที่ออกจากปากเรา คำพูดถือเป็นสิ่งที่มีพลังมาก และสามารถส่งผลกระทบต่อความรู้สึก และความทรงจำของคนอื่นได้ เราอาจลืมคำพูดที่เราเอ่ยออกมาในวันนั้น แต่คนฟังมักจะจำ และมีคำพูดเหล่านั้นฝังลึกอยู่ในใจ ความหมายนี้ชี้ให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่เรามีต่อคำพูดของเรา เพราะคำพูดสามารถสร้างแรงบันดาลใจ หรือทำร้ายจิตใจผู้อื่นได้ ดังนั้นจึงควรเลือกคำพูดอย่างระมัดระวัง และมีสติ คำพูดที่ดีจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และช่วยสนับสนุนผู้อื่นให้เติบโต ในขณะที่คำพูดที่ไม่ดีสามารถทำลายความมั่นใจ และความสุขของคนรอบข้างได้ การตระหนักถึงพลังของคำพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร และสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในชีวิตประจำวัน และในสังคมโดยรวม คำพูดที่เราเลือกใช้จึงไม่เพียงส่งผลต่อผู้อื่น แต่ยังสะท้อนถึงตัวเราเองด้วย ยี่สิบเก้า การไม่พูดเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อน การเปิดใจรับฟังสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือความเห็นที่แตกต่าง ช่วยให้เรามีมุมมองใหม่ๆ และสามารถขยายความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ การละทิ้งการพูดถึงสิ่งที่รู้แล้ว ทำให้เรามีโอกาสฟัง และเรียนรู้จากคนอื่น ซึ่งจะช่วยให้เราพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง การตั้งใจฟังอย่างแท้จริงจะเปิดประตูให้เราค้นพบความรู้ใหม่ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบตัว นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกฝนให้เราเป็นคนที่มีความใจกว้าง และเต็มใจที่จะเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิต โดยการไม่ยึดติดกับสิ่งที่รู้แล้ว แต่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่างเต็มที่ สามสิบ การที่เราคิดว่าทำไม่ได้นานอาจทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งจะส่งผลให้การทำงาน หรือความพยายามของเรายากที่จะประสบความสำเร็จ การคิดในแง่ลบอาจเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในเส้นทางสู่ความสำเร็จ หากเรายังไม่ลองทำ เราก็จะไม่มีวันรู้ว่าเราสามารถทำได้ หรือไม่ ดังนั้น การเริ่มต้น และเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด การปล่อยให้ความคิดเชิงลบมีอิทธิพลต่อความเชื่อมั่นในตัวเองจะทำให้เราหยุดชะงัก และไม่กล้าลงมือทำ การเปิดใจ และลองทำสิ่งที่เราเชื่อว่าทำได้ จะช่วยสร้างความมั่นใจ และนำไปสู่โอกาสใหม่ๆที่อาจทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน